One, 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 two.
ส้มตำโบราณสาขาสอง เออเคยเคยกินมานานแล้วตั้งแต่สมัยทำงานใหม่ๆอ่ะ น่าจะแปดปีละ ก็ไม่ได้มาอีกเลย แล้วก็มาวันเนี้ยเดี๋ยวเขาทำเมนูสวยมากเลยอ่ะ ดูดิ ยี่สิบเองนะ ดูเมนูสิอลังการไหม เอ๊ะ เอ้วันนี้จะมาชิมซะหน่อย มีตำถั่วด้วยอ่ะป้าเอาป่ะ ไม่เอาเหรอ ตำแต่เอาไหม โอ้มีตำส้มโอด้วยน้ำลายไหลอ่ะ ไข่ทอดเหรอ
มาแล้ว
เขาใส่ถุงถุงเนี่ย ตำไทยใส่ปู
ไปฝากใคร
ค่ะ
อ๋อ ไงรสชาติเหมือนเดิมไหม
อร่อย
ซูมครับ ซูมครับ เอฟอื้อหือ ลาบมาแล้วครับลาบ
อร่อย
มื้อนี้ก็ง่ายๆนะครับ สามอย่างนะครับ อันนี้ออเดอร์ก่อนเข้าเย็นนะครับ รายการอะไรดีครับฮะ YouTube พากินดีไหมหรือว่า
อืม
สองผัวเมีย
ละเอียดใจ
ละเหี่ยใจพาตะลุยกินทั่วเมืองสยาม เดี๋ยวนี้ทั่วโลกแล้ว เดี๋ยวนี้ทั่วโลกแล้ว
ส้มตำอร่อยมาก
หน้าก็กินกินแต่ส้มตำ
อืม เมื่อกี้เขาชวนไปร้านมนนมสดแต่ว่าไม่ผ่านกินส้มตำดีกว่า